ท้องผูกเรื้อรังพอรู้ว่าท้องผูกอะ่ะก็จัดยาระบายไปเลยจ้ะมันก็ถ่ายออกนะแต่ถ้าวันไหนอะ่ะถ้าเราไม่ได้กินยาถ่ายอะ่ะมันไม่สบายตัวสุดๆมันจะอึดอัดมวนๆวแน่นท้องคือไม่สบายตัวสุดๆเลยนักเข้าหนักเข้าจิกายาระบายแถมดื้อยาไปอีกพอกินเข้าไปอะ่ะก็ไม่เห็นมีผลอะไรเลยยาระบายอะ่ะ มันช่วยที่ปลายเหตุมากๆแถมมันยังทําให้ระบบลาไส้ระบบขับถ่ายของเราอะ่ะรวนมากๆคุณหมอเลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างเนี้ปล่อยไปไม่ได้แล้วนะต้องทานไฟเบอร์กากใยอาหารให้เยอะให้เพียงพอที่จะเข้าไปปรับสมดุลในลําไส้ของเราได้ซึ่งการขับถ่ายที่ดีอะ่ะเป็นพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดีเลยนะพี่ว่าพอเรากินอะไรเข้าไปอะ่ะมันก็ขึ้นอยู่ที่ลำไส้ว่าจะดูดของดีหรือของเสียเข้าไปตามหาไฟเบอร์ดีๆที่ปลอดภัยมานานมากสุดท้ายอะ่ะก็ได้มาเจอยันฮีเวตตี้มิกพลัส ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไฟเบอร์ของยันฮีกินง่ายๆแค่2เม็ดหลังอาหารเวลาสามมื้อเหมือนเราได้ไฟเบอร์จากผักไปสิบกิโลเลยนะพี่พูดจริงๆเลยนะที่พี่กล้ากินอะ่ะเพราะเป็นผลิตภัณฑ์จากยันฮีเพราะฉะนั้น เรามั่นใจในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยแน่นอนยันฮีเวจีมิกพลาสกระปุกนี้ยผ่านการคิดค้นและวิจัยโดยทีมผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยเฉพาะเขาเห็นคนไข้มานักต่อน,นักแล้วอะ่ะเขาก็เลยคิดค้นยันฮีเวจีมิกพลาสตัวนี้ออกมาสําหรับคนที่มีปัญหาท้องผูกลําไส้รวนแบบพี่พี่กินยันฮีเวจีมิกพลาสติดต่อกันมา3เ <Wow. S 1> ดือนละมีภายนอกก่อนผิวพรรณที่เป็นไง สดใสขึ้นมากเลยค่ะเรื่องระบบขับถ่ายอะชนะรลิมากเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งยาละบายเลยทุกเช้าะเข้าห้องน้ําขับถ่ายเป็นเวลาไม่ต้องทนปวดบิดเพราะธิ์ยาละบายไม่ต้องเขินอายเวลาปวดถ่ายกระปิดกระปอยอีกแล้ว